เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใด พี่เอ๋ย เสียงย่อม ยอยศใคร ทั่วลา สองคือ พี่หลับไหล ลืมตื่น หรือพี่ สองพี่คิดเองอา อย่าได้ ถามเพื่อ
สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอวรรณคดีเรื่องลิลิตพระลอ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เชิญไปรับชมได้เลยค่ะ ลิลิตพระลอเป็นวรรณกรรมพื้นบ้านของชาวล้านนา เป็นเรื่องราวโศกนาฏกรรมความรักของพระลอพระเพื่อนและพระแพง เรื่องราวเริ่มต้นจากสงครามใหญ่ของเมืองสองและเมืองแมนสวง ที่เจ้าเมืองแมนสวงนั้นได้ไปทำสงครามกับเจ้าเมืองสวง สงครามครั้งนั้นได้สร้างความเสียหายให้กับเมืองสองเป็นอย่างยิ่ง เจ้าของนครได้สวรรคตไปเมื่อครั้งทำยุทธหัตถี ท้าวแมนสวงมีพระโอรสหนึ่งพระองค์มีนามว่าพระลอ ซึ่งเป็นผู้ที่มีรูปโฉมงดงาม เล่าลือกันว่างามที่สุดในสามโลก ชื่อเสียงด้านความงามของพระลอเป็นที่เลื่องลือไปทั่วทุกสารทิศ จนมีคนต่างชื่นชมและแต่งเพลงสรรเสริญเยินยอความงามของพระลอนั้น รอยรูปอินหยาดฟ้า มาอาองค์ในล่าแหล่งให้คนชม ความงามของพระลอนั้นได้เลื่องลือไปถึงเมืองสอง ซึ่งเป็นเมืองของศัตรูไปเข้าหูกับธิดาของท้าวเมืองสองทั้งสองคน ก็คือพระเพื่อนและพระแพง
เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอย
เสียงย่อมยอยศใครทั่วหล้า
สองเขือพี่หลับใหลลืมตื่นลือพี่
สองพี่คิดเองอ้าอย่าได้ถามเผือ
สองพี่คิดเองอ้าอย่าได้ถามเผื่อ
เมื่อข่าวความงามของพระลอได้ระบือรือลั่นมาถึงเมืองสอง ทั้งพ่อค้าและชาวบ้านต่างพูดถึงความงามของพระลอในด้านต่างๆ ทำให้พระธิดาทั้งสองเมื่อได้รู้ข่าวของพระลอด้านความงามของพระองค์ได้หลงรักและมีใจเสน่หาจนกินไม่ได้นอนไม่หลับ
เมื่อพระพี่เลี้ยงทั้งสองก็คือนางรื่นนางโรยได้รู้ว่าเพราะเหตุใดพระธิดาของตนจึงมีอาการโศกเศร้า นางรื่นนางโรยจึงรับอาสาทำให้พระลอหลงใหลในพระเพื่อนพระแพง โดยการส่งคนไปขับซอยอโฉมของพระเพื่อนพระแพงให้แก่พระลอฟัง และอาสาเดินทางไปหาหมอผีเพื่อทำเสน่ห์ใส่พระลอ แต่กลับไม่มีหมอผีคนใดสามารถทำเสน่ห์ใส่พระลอได้ เนื่องจากบุญญาธิการของพระลอนั้นมีมาก และด้วยความที่เป็นกษัตริย์ของเมืองสวง
แต่ว่ายังมีพ่อหมอที่มีวิชาอาคมความรู้แก่งกล้า พอที่จะสามารถทำเสน่ห์เล่ห์กลให้กับพระเพื่อนพระแพงได้ นั่นก็คือปู่เจ้าสมิงพราย เมื่อได้ทราบดังนั้น นางรื่นนางโรยจึงได้เดินทางไปเชิญปู่เจ้ามายังเมืองสองเพื่อทำพิธี ในครั้งแรกปู่เจ้าสมิงพรายไม่ตอบปากรับคำที่จะทำเสน่ห์ แต่เมื่อได้เข้าฌานนั่งสมาธิก็พบว่าบุคคลทั้งสามได้แก่ พระลอ พระเพื่อน พระแพง ทำกรรมร่วมกันมา จึงตัดสินใจในการช่วยทำเสน่ห์ในครั้งนี้แก่พระลอ
ในการทำเสน่ห์ของปู่เจ้าสมิงพรายจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง ครั้ง ครั้งที่ หนึ่ง จะเป็นการใช้ลูกลมกับธงสามชาย ครั้งนี้นะครับจะทำให้พระลอเนี่ยเกิดอาการหวั่นไหวต่อพระเพื่อนพระแพง ฝ่ายพระลอเองนะครับก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับ เขาก็ได้ไปอัญเชิญหมอสิทธิชัยนะครับ เพื่อมาลบล้างนะครับ ก็เสร็จสิ้นไปนะครับ ในครั้งที่สองนะครับ ปู่เจ้าสมิงพรายจะใช้สลาเหินนะครับ ในการทำเสน่ห์ ซึ่งพระลอนะครับก็ได้กินเข้าไป การทำเสน่ห์ครั้งนี้นะครับ มีอานุภาพที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับ เนื่องจากเป็นสิ่งที่เข้าไปสู่ในร่างกายนะครับทำให้นะครับพระลออดใจไม่ไหวนะครับ จนต้องเดินทางมายังเมืองสองนะครับ เพื่อมาหาพระเพื่อนพระแพง จนในที่สุดนะครับพระลอก็ได้ตัดสินใจออกเดินทางมายังเมืองสองนะครับ เมื่อล่ำลากับพระชนกชนนีและก็พระชายาเสร็จสิ้นนะครับ พระลอก็ได้เดินทางมาเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งมาถึงเขตติดต่อระหว่างเมืองสองเมืองนี้นะครับ นั่นก็คือแม่น้ำกาหลงนั่นเองครับ เมื่อถึงแม่น้ำกาหลง พระลอก็ได้เกิดอาการโหยหาถึงพระชายาของพระองค์ แล้วก็คิดถึงพระชนกชนนี พระลอได้ทำการเสี่ยงทายถึงเรื่องที่จะเกิดขึ้นในอนาคต หากแม่น้ำไหลตามปกติ แสดงว่าทุกอย่างจะราบรื่นโดยดี แต่ผลปรากฏว่าแม่น้ำกลับไหลทวน และวนกันเป็นสีเลือด ทำให้พระลอเกิดความกังวลใจอย่างมาก แต่ด้วยความที่พระองค์ทรงเป็นขัตติยมานะ พระองค์เป็นกษัตริย์จะคืนคำไม่ได้ จึงต้องเดินทางต่อไป
พระเพื่อนพระแพงร้อนใจที่พระลอยังเดินทางมาไม่ถึงเมืองสองสักที จึงได้ไปเร่งปู่เจ้าสมิงพรายให้ช่วยเหลือพระลอให้เดินทางมาได้เร็วขึ้น ฝ่ายปู่เจ้าสมิงพรายจึงเสกไก่แก้วให้ไปนำทางพระลอ เมื่อพระลอเห็นไก่แก้วก็ได้ไล่ตามไก่แก้วมาจนถึงเขตอุทยานในพระราชวัง และไก่แก้วก็ได้หายวับไปกับตา
ฝ่ายของพระเพื่อนพระแพงนั้นที่ทราบว่าพระลอเดินทางมาถึงสวนขวัญแล้ว จึงได้ส่งนางรื่นนางโรยเข้าไปสืบข่าวของพระลอในสวนขวัญอีกครั้ง ทางด้านของพระลอนั้นก็ได้ส่งนายแก้วนายขวัญเข้าไปสืบความเกี่ยวกับพระเพิ่มพระแพงเช่นเดียวกัน เมื่อทั้งสี่คนได้พบกันจึงได้เกิดสัมพันธ์รักสัมพันธ์สวัสดิ์เกิดขึ้น
เข้าทีที่พระเพื่อนพระแพงจึงได้ให้นางรื่นนางโรยจัดขบวนเพื่อไปประพาสสวน เมื่อพบกับพระลอในสวนแล้ว จึงได้ออกอุบายที่จะทำยังไงให้พระลอนั้นตามตนเข้าไปในตำหนัก จึงได้ให้นางรื่นนางโรยปลอมฝ่ายพระลอนั้นเป็นนางกำนัลเพื่อจะเข้าไปรับใช้ในตำหนัก แต่อย่างที่ทุกคนรู้ มักจะไม่มีความลับใดบนโลก เรื่องที่พระเพื่อนพระแพงนำพระลอเข้าไปสมสู่ในห้องหอของตนนั้น ได้ทราบไปถึงพระเนตรพระกรรณของเจ้าอยู่หัวณเมืองสอง แต่กระนั้น ด้วยความเป็นพระราชบิดา ก็ไม่ได้ทัดทานอะไร เพราะตนนั้นเห็นประโยชน์สำคัญของบ้านเมืองเป็นที่ตั้ง ต่างไปกับเจ้าย่าที่มีความเครียดแค้นต่อเมืองแมนสวง เพราะสวามีของตนได้ดับสูญไป เจ้าย่าจึงออกอุบาย ปลอมแปลงพระราชคำสั่ง นำทหารเข้าไปบุก ห้องของพระเพื่อนพระแพง หวังว่าจะได้ปลิดชีพพระลอลง แต่น่าเสียดาย ทั้งสามพระองค์หาได้เกรงกลัวพระราชอำนาจ และไพร่พลที่มาบุกถึงหน้าตำหนักของตนไม่ ต่างร่วมกันต่อสู้จนตัวตาย แม้ตัวตายก็ยังคิดว่าดีเสียอีก ที่ตายพร้อมกันในวันนี้ จะได้ไปอยู่ด้วยกันอย่างไร้อุปสรรคและขวากหนาม และเมื่อเรื่องโศกเศร้าได้ทราบถึงพระเนตรพระกรรณของเจ้าอยู่หัวณเมืองสอง ตนก็ได้โสมนัสเศร้าโศกเสียใจและเป็นเดือดเป็นร้อนอย่างยิ่ง จึงได้สั่งการลงไปให้นำตัวต้นคิด หรือก็คือเจ้าย่ามาลงทัณฑ์จนม้วยมอดไปตามทั้งสามพระองค์ บทสรุปแล้วเมื่อเรื่องราวได้จบลง เจ้าครองนครเมืองสอง ก็ได้สร้างสถูปเพื่อเก็บพระอัฐิของทั้งสามพระองค์ให้ได้อยู่ร่วมกัน แม้นว่าในชาตินี้ความรักของทั้งสามจะมีอุปสรรค ก็หวังได้เพียงแต่ว่าในสัมปรายภพทั้งสามจะได้ครองรักกันอย่างมีความสุข